เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนเพียง สี่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถสวยๆ ราคาประหยัดแบบนี้ช้าอดหมดแน่นอน สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะโตโยต้าโชคดียูสคาทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้มดมีรถยนต์นะคะในส่วนของ Toyota Altis อีกหนึ่งคันนะคะที่ภูมิใจนำเสนอกับลูกค้าทุกท่านนะคะที่ต้องการผ่อนค่างวดเบาๆนะคะดีกว่าเรามาขับมอเตอร์ไซค์เนาะมดแนะนำเลยสำหรับคันนี้นะคะเป็น Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะโมเดลปี สองพันสิบ นะคะกับราคาบอกราคากันตั้งแต่เริ่มคลิปกันเลยทีเดียวนะคะกับราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง สี่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นจะช้าอยู่ใดเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรวมๆของเจ้า Altis คันนี้กันเลยนะคะในส่วนของด้านหน้าเนาะก็จะออกแบบมาสไตล์ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ Altis นะคะเป็นรถที่ได้รับความนิยมนะคะสำหรับค่ายของโตโยต้าอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะปรับเปลี่ยนมาในรุ่นไหนนะคะเขาก็ได้รับความนิยมอยู่พอสมควรเลยนะกับ Toyota Altis นะคะในตัวนี้จะเป็นส่วนของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อี นะคะโมเดลปี สองพันสิบ นะคะสำหรับคันนี้นะมดบอกได้เลยว่าสวยแล้วก็คุ้มค่าน่าใช้นะคะเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของภายในกันนะคะสำหรับ Altis เองนะคะอย่างที่เราทราบกันดีนะคะภายในเขาจะตกแต่งได้อย่างหรูหราไม่แพ้กับอ่าแคมรี่เลยทีเดียวนะคะเรามาชมในส่วนของภายในกันนะคะสำหรับซื้อรถที่โตโยต้าชัวร์นะบอกได้เลยว่าคุณชัวร์แล้วก็มั่นใจแน่นอนนะคะนี่คือสภาพภายในนะคะตัวไหนไม่ดีนะคะในส่วนของการปรับเปลี่ยนอ่าฉายไปที่ตรงนั้นนิดนึงนะคะตรงนั้นตรงฟิล์มนะคะฟิล์มฝั่งนู้นนะจะมีลอกๆอยู่เห็นไหมคะตรงนี้นะคะในส่วนของตรงนี้นะบอกเลยว่าเราอ่ะจะปรับเขาเรียกว่าปรับสภาพให้อยู่แล้วทุกคันนะคะยางใหม่ฟิล์มใหม่ให้ทุกคันเลยนะคะบอกเลยว่าจุดตรงไหนที่มันรถเพิ่งเข้ามานะคะตอนนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะเอามารีวิวให้ชมกันก่อนนะคะบอกเลยว่าถ้าตัวไหนที่มันไม่โอเคเราเปลี่ยนให้นะคะสำหรับคันนี้นะภายในจะเป็นสีเบจนะคะแล้วก็ไมค์มาน้องกันเราพามาดูที่ไมค์กันสักนิดนึงนะคะบอกเลยว่ารถโมเดลปี สองพันสิบ นะกี่ปีแล้วเนี่ยกับไมค์เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด กิโลถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะที่นี่ โตโยต้าชัวร์ชัวร์แน่นอนรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีหรือ ห้าหมื่น กิโลนะคะซื้อรถที่นี่คุณมั่นใจได้ว่าคุณได้รถดีไปแน่นอนนะคะด้วยการการันตีจากโตโยต้าอยู่แล้วนะคะในรถของทุกๆคันนะคะยิ่งเป็นแบรนด์โตโยต้าแล้วด้วยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะบอกเลยนะหรือเป็นแบรนด์อื่นๆก็ช่างนะคะเราก็รับประกันให้หนึ่งปี ห้าหมื่น โลเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วเราปรับสภาพให้พร้อมใช้งานทุกคันนะคะในส่วนของด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะในส่วนของ Altis เขาก็จะตกแต่งด้วยลายไม้นะเนี่ยทำให้รถเพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะสไตล์คล้ายๆกับแคมรี่นั่นเองนะในส่วนของตรงนี้นะคะใครที่มองหารถ ถือว่าเป็นรถใหญ่นะน้องกันเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะจะบอกว่าเป็นขนาดกลางก็คงไม่ใช่เพราะขนาดกลาง ในความรู้สึกในความรู้สึกละกันของมด หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ถือว่าเป็นขนาดกลางนะถ้า หนึ่งจุดแปด ขึ้นไปแล้วก็ สองพัน สองพันสี่ เนี่ยเรามองว่าเป็นขนาดใหญ่แล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของด้านหลังกันนะคะใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะ ทุกคนจะมองว่าเอ๊ะรถปีต่ำๆอ่าหรือว่ารถปีเก่าเนี่ยมันฟรีดาวได้เหรอคุณมดฟรีดาวได้นะคะสำหรับเพราะอะไรเพราะว่าราคาที่เราการันตีให้เนี่ย ยอดจัดนะคะสูงกว่าราคาขายจริงๆแล้วคันนี้ถ้าลูกค้ามีเครดิตที่ดีนะสามารถจัดได้ เหลือเงินทอนกลับไปอีกนะคะสำหรับคันนี้นะถ้ามดจะไม่ผิดจัดได้ถึง สองแสนเจ็ดหมื่น เลยทีเดียวแต่ราคาขายของเราเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองจะเอาเงินทอนกลับบ้านก็ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเพิ่มงวดค่างวดขึ้นไปอีกนิดนึงนะในส่วนของข้างในมาเรามาชมกัน ไม่ใช่ข้างในสิข้างหลังอ่าในส่วนของอุปกรณ์นะนิดนึงอ่าต้องการซูมมาที่ตรงนี้ยางอะไรเห็นไหมคะใหม่มากนะคะตัวนี้อุปกรณ์นะคะทุกอย่างครบนะคะบอกเลยว่าซื้อรถที่นี่สบายใจได้นะคะ ซื้อรถ ไม่เห็นรถเราขายออนไลน์กันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะในทุกจังหวัดทุกภาคเลยกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถที่นี่นะคะบอกเลยว่าโทรเข้ามาคุณมดสามารถรีวิววิดีโอถ่ายรอบคันให้ดูได้ไหมบอกว่าได้นะคะแล้วก็การันตีคุณมดรับประกันให้ยังไงนะคะก็บอกแล้วค่ะว่าการันตีให้หนึ่งปีหรือ ห้าหมื่น โลนะคะเพราะฉะนั้นเราซื้อรถโดยที่ไม่ต้องเห็นรถได้เลยนะคะบอกเลยว่าชัวร์แน่นอนนะคะมาเรามาดูในส่วนของฝั่งนี้กันนะคะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นรอบๆนะตรงไหนที่มันไม่โอเคนะบอกเลยว่าเดี๋ยวเราปรับให้ใหม่ในส่วนที่เห็นชัดๆเลยสำหรับคันนี้นะบอกเลยเราฟิล์ม ต้องเปลี่ยนใหม่แน่นอนนะเพราะว่าฟิล์มหมดสภาพแล้วนะคะรถปี สองพันสิบ นะคะในในส่วนของตรงนี้ก็มันก็ต้องมีบ้างเนาะเออในการที่เราจะต้องเปลี่ยนนะคะในส่วนของตรงนี้ภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อ่าจดทะเบียนนะคะตัวนี้ก็จะเป็น อ่าทะเบียนกรุงเทพอยู่นะคะถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนเนาะเราเปลี่ยนก็จะมาเป็นทะเบียนอุบลแล้วนะคะอ่าน้องกันซูมในส่วนของด้านในให้ดูสักนิดนึงนะคะส่วนของด้านในคอนโซลเขาก็จะเดิมๆประมาณนี้เลยนะในส่วนของ Altis นะคะก็จะเป็นอย่างเงี้ยเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะสำหรับคันนี้ไม่ใช่ หนึ่งจุดหก นะคะอ่า หนึ่งจุดแปด อี นะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าภายในนะก็ สวยนะก็เดิมๆนะก็สวยปอกถือว่าเขาดูแลรักษาดีนี่รถเรายังไม่ได้ปรับนะเรายังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคันนี้นะอ่าในส่วนของฟิล์มเดี๋ยวยังไงมดเปลี่ยนให้นะคะใครที่กำลังชม คลิปนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าโทรเข้ามาสอบถามมดได้นะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะคะทุกคำถามมีคำตอบให้นะคะสำหรับวันนี้นะพามาชมในส่วนของ หนึ่งจุดแปด อี นะคะโมเดลปี สองพันสิบ กับ Altis คันนี้รถขนาดใหญ่นะที่มดให้คำนิยามเขาเพราะมันเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะสำหรับคันนี้กับราคาเพียง สองแส สนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง สี่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ใครอยากจัดเกินนะคะ จัดได้ถึงน่าจะ สองแสนเจ็ดหมื่น นะ เท่าที่มดอ่าสอบถามไฟแนนซ์มาแล้ว เหลือเงินทอนกลับบ้านได้นะคะ แต่ก็ผ่อนขึ้นไปอีกนิดนึงเนาะอ่าเพิ่มขึ้นไปอีก สองสามร้อยอ่าสำหรับตัวนั้นคุณเอาเงินกลับบ้านไปทำทุนได้นะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าและน่าใช้นะคะสำหรับคลิปนี้นะมดก็ขอฝากเจ้าอัลติสคันนี้ไว้ด้วยนะคะ กับราคาเบาๆ กับใครที่มองหารถที่ไม่ต้องการผ่อนแพงนะคะ สี่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนี่บอกเลยว่า เราขับรถเก๋ง ไม่ใช่ใช้มอเตอร์ไซค์ความปลอดภัยมีมากกว่าอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนจากมอไซค์นะมอไซค์ทุกวันนี้ก็แพงนะน้องการเห็นไหมเป็นแสนเลยทีเดียวในการผ่อนนะเคยสอบถามลูกค้า บางที สามสี่ พันก็ยังมีเราเปลี่ยนมาขับรถเก๋งนะ การรับประกันนะคะ คุณภาพบอกได้เลยว่าไว้ใจโตโยต้าชัวร์นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ